เฮ็ดหยังล่ะอาจารย์
โอ้ยเบิดแต่แนวเฮ็ดพี่น้องเอ้ย กำลังต่อเติมกุฏิใหม่กุฏิรับรอง กำลังต่อเติมกุฏิรับรองพอดีครูบาอาจารย์ มาหลายห้องพักรับรองบ่พอก็เลยเฮ็ดเพิ่มอีก8ห้อง หลังจากเก่าก็มี3ห้องอยู่แล้วกุฏินี่ก็เฮ็ดเพิ่มอีก ก็ขอบอกบุญพี่น้องเด้อสุขุสุขคนพร้อมกันตามกำลังบ่ตั้งกองบุญดอกแต่ว่าให้พี่น้องแล้วแต่ตามกำลัง ตามกำลังเฮาตามศรัทธาเฮาบาทหนึ่ง2 บาทเลยแต่ว่าได้ท่านซอยกันก็เฮ็ดไปตามภาษานี่ล่ะจอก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 แจกแจก <laughs> นี่ครับแอมฟ้าแล้วเฮ็ดสไตล์เก่าๆบ้านๆวัสดุตามบ้านของเฮาอยากเฮ็ด ให้แบบ รักษาของเก่าไว้นำแน่ซึ่งของใหม่ ตอนนี้ก็ขาดเจ้าภาพหลายอยู่ดอกครับแต่ก็ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ ใครก็สิเฮ็ดฝ้ามุงฝ้ามุงหยังแล้วก็สิเฮ็ดปูกระเบื้องข้างนอกข้างนอกก็ ยังขาดศรัทธาหลายอยู่ครับกระเบื้องในห้องก็บ่ได้ทาโอ้บ่ได้ปู
กระเบื้องฝ้ายังบ่ได้ทา
ฝ้าก็บ่ได้ทาสีกระเบื้องก็บ่ได้ปูก็ขาดปัจจัยยังหลายอยู่แต่ก็ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ห้องน้ำข้างหลังสู่ห้องครับมีห้องน้ำข้างหลังก็เฮ็ดห้องน้ำสู่ห้องข้างหลัง ก็เฮ็ดไป เฮ็ดตามกระเรื่องไปแล้วล่ะ เพราะว่าเฮาคิดว่าเอาไว้รับรอง พระเถระครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นมาเยี่ยมมายามก็พอได้มีหม่องพักหม่องเซานะพี่น้องมันบ่พอกันครับก็เฮ็ดหลายห้องอยู่พี่น้องเฮ็ด8ห้องพุ่นล่ะพุ่น เฮ็ด8ห้อง อันนี้ก็ใส่หน้าต่างไปแล้วเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นมาซอย อันพี่น้องสิออกบุญตัวใดก็บอกเด้อสิซอยตัวใดก็บอก เฮ็ดซอยกันคนละนิดละน้อยหลายคนหลายใดหลายไม้หลายตำหลายคนหลายใดหลายไม้เฮ็ดเฮือนงามเฮ็ดกุฏิงามเฮ็ดไว้ในศาสนาพี่น้องบ่เป็นของไผครับบ่แม่นของอาตมาเองแล้วก็บ่แม่นของพี่น้อง เป็นของที่เฮาถิ่มไว้อยู่ในพระพุทธศาสนา ให้ดำรงไว้บางเทื่อมีมาเดี๋ยวมีหม่องพักหม่องเซา ก็ถือว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะพี่น้องเนาะขอบคุณอนุโมทนาบุญเด้อพี่น้องที่ทำบุญมาก่อน ที่แจ้งมาแล้วก็170กว่าเจ้าภาพแล้วล่ะผู้ละนิดผู้ละน้อยผู้ละ50ผู้ละ100เฮาบ่ถือว่ามันหน่อยนะครับเนาะถือว่ามันเป็นน้ำใจจากพี่จากน้องเด้ออายุดีมีแฮงกันสู่ทุกคนนะครับเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี เงินไหลมาเทมาเด้อสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ไปไสมาไสตลอดปลอดภัย ที่สิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมในสิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อเทอญขอเจริญพร
สาธุ